อื้อหือ งามอยู่เน้องพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสอนเอาไปซื้อกระตาก่อนมานี่
พุดหนูวะ
อื้อหือ ยอดบกก็เต็มเต็ม เบิ่ง เบิ่ง อืม พอเฮ็ดกับยอดผัก อื้อทอดยอดทอเฮ็ดเอาก็ยังเอายอดผักอ้อมล่ะ อืมเฮ็ด
กูเลยเหม็นแบบนี้เลย
ทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนาะว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งไทยหรือว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาวรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างประเทศที่กำลังติดตามนะครับส้มคลิปสอนสองกระทักทายสบายดียามแรงๆเด้อพ่อแม่พี่น้องยามแรงๆมื้อนี้สองสิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปหลายมือก็เพราะว่า สอนน่ะอันยังดำหน้ายังไม่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยไม่ได้ไปหาคลิปทั้งเลยนะการดำหน้านะพ่อแม่พี่น้องแต่จุดหมายปลายทางมื้อนี้ก็เลยจะพาพ่อแม่พี่น้องมาหาเก็บยอดมะโบกคือเก่าละเพราะว่าจะสอนจะเอามือแกงนะพ่อแม่พี่น้องจะสอนก็ไม่ได้กินตั้งแต่เฮิงและแกงยอดมะโบกตั้งแต่เอากับแม่น้องกิ๊บตั้งแต่ตอนนั้นก็สอนก็ ยังไม่เด็ดอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็จะสอนก็เลยจะพาพี่พาน้องไปหาเด็ดยอดมะโบกมือแกงกินก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นเป็นเฮ็ดตาบก่อนเพราะว่าจะสอนกินดุและเฮ็ดตาบนะพ่อแม่พี่น้องก็เลย ไปหายอดผักมาแกงก่อนนะมื้อนี้นะไปมื้อนี้กะ กะต้ามานจะสอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มานจนคาดละกะต้ากะ คาดหมุนมาละเพราะว่าทรงกินนี่น่ะลุยเฮ็ดตาบดุโพดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บุดงบุป้าจักไปเลยพี่ยาจนหมุนหมดพ่อแม่พี่น้องไปไปพี่เว้าหลายอย่าห่างเดี๋ยวมันสีคำนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสอนสิไปหาเด็ดยอดระบบก่อนเพราะว่ามื้อนี้สอนนอนไห้นอนหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นอนดำหน้านอนอยู่เถียงน้อยอีพอยแล้วพ่อแม่พี่น้องไปเดี๋ยวไปเด็ดยอดระบบเมื่อแกกินอยู่เถียงไห้เถียงหน้านี่ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก่อนจะสอนสิไปสอนขอกมกใจ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจให้สอน ผู้เลือกเข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามเป็นกำลังใจให้สอนพอได้มีแฮงเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปไปก่อนมีออนไลน์อย่าห่างเด้อพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะยอดระบบกะ บ่ได้เด็ดแต่หึงกะยอดกะบิโจะปะเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้ทางในผู้กะแต่สอนสิหาเลาะเด็ดตามโหยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้พลายเฮ็ดกันยังอ้ออยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวไปเด็ดยอดระบบก็มีนะ เดี๋ยวมันสีค้ำพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็มันเยอะค้ำเยอะมืดแล้วนะ คันค้ำมืดนะอยู่ไฮสอนมีมีไผ่เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง นี่ ยอดระบบกะ ไปหาเด็ดพระนั้นหาเอายอดโจ๊ะๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยอดระบบไปสอนกับมันล่ามขึ้นตามโหยเลยพ่อแม่พี่น้องมันไม่ได้ล่ามลงดินได้อันนั้นก็ล่ามขึ้นกงไม้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ ยอดโจ๊ะๆงามๆทั้งหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสอนก็สิได้เด็ดก่อน เด็ดไปแกงแต่ว่าหันยอดโจ๊ะนี่แพ้ยอดน้อยนะพ่อแม่พี่น้องแกงแซ่บนะ เพราะว่ายอดใหญ่นะแกงก็บีแซ่บพ่อแม่พี่น้องนั่นนี่ มันล่ามลงมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ ป้าตั้งโจ๊ะตั้งงามอยู่เนาะนี่ เด็ดตั้งพีก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นอันกินก่อนสองสามมื้อหลังนะกินแต่แกงเห็ดตาบพ่อแม่พี่น้อง พอบ้านจะโซนเห็ดตาบอ้อหลายหลายปีนะ ผู้ได้หาบก็ได้หาบอะไรนะ แต่โซนสิวิดมานจนได้หาบเด้อ มานพ่อแต่ได้เป็นกระต้าเป็นคู่นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ยอดจุงดงาม ขมันอ้อนี่ขมันเป็นไม้ลอมเบิ้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาก็ง่ายพ่อนะ นี่ เด็ดเอาหลายๆ ไปแกงกิน ปุ๊ อยู่ไหนปุ๊กา ปิดเอา วันนี้คันทวอนน้อยนะเพิ่นไม่ได้มานอนน้ำดอกพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่เฮิรนน้ำอีเมนะมื้ออื่นเพิ่นยังมานะยังออกมานอนเพราะว่าโสนออกมาแต่เสาปุ๊ ออกมาก็คือว่าอะไรทางมันยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้องออกมานอนพี่นะรถกะค่า แก่กามาแต่เฮิรน แก่กามาแต่บ้านอี ลามขึ้น โจะโจะงามไม่ต้องโก้ขีนเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผลกระตกดุนี่นะ นี่ ของกินแบบบ้านนอกบ้านนา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องแลกเขา ต้องเก็บกินแบบนี้แหละ ของกินที่เกิดจากธรรมชาติ ปลอดสารพิษ นี่ งามอยู่เน้องพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสอนเอาไปซื้อกระตาก่อนแม่ตาก่อนกระตาสอนกะ แปะป้าอยู่ไม้นี่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ เด็ดต่อเด็ดต่อปุ๊เดี๋ยวสอนยังมีขึ้นเลยทางเทิงพุ่นนะเอาแถวนี้ก็พอเอาละนี่ เก็บเอาไป ว้าตัวพ่อพี่น้องข้างในเต็กบีเห็นพอเลยนั่นนี่ เห็นแต่ป้ามาโบบยอดอะโบบทั้งหมด นี่ ส่วนต้นอีแม่ในใน ปนเดียวห้ำอ้าวอยู่หูยอดวันนี้เต็กพ่อพี่น้องงามงามนั่นนี่ งามแห้ง กระตากระปะรับพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยอดอะโบบก่อน ปะไว้นี่ได้หลายก็เอามาซื้อกระตา ยอดนี่งาม ยอดนี่คือมันจุแท้ หืม จุงามจุงาม ตัวน้อยตัวใหญ่ เอาไปหมด ตอนนี้ก็ได้หลายแล้วพ่อพี่น้อยเดี๋ยวสอนจะเอามาเซอร์กระต้าก่อนเพราะว่าสอนจะความไปพระนั้นล่ะ เดี๋ยวความไปพระนั้นก็มานี่นะพระนั้นยอดหลายหลายนะผม ขึ้นจะพูดแล้วมัน ถ้าเฮา เด็ดมันแห้งอ้อหลายพี่น้องเอ้ย นี่ก็จะ ต้องกินผักบำรุงพ่อแม่พี่น้อง ดียอดโจโจ เด็ดหลายๆตัวนี้ก็เอามาเสิร์ฟกับต้าพ่อแม่พี่น้อง หลายๆแล้ววันนี้ เครื่องกระตาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็ทางลุมผู้นั้นยังไม่ทันได้เด็ดไปอยู่นะผู้ ผู้ตามแคมโหนะก็ พี่ทางพี่ก็หลายอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวสอนสีมือเทงก็มันเนาะผู้เทงเก่าอยู่ผู้ เดี๋ยวสิเลาะอ้อมก็พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าได้หลายนะฮกก็ฮกเป็นแต่ย่านงูย่านแงวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนั่น ป้ามันจนมีเห็นนอนขี้ดินพ่อแม่พี่น้อง นี่อ๋อมันเป็นแต่ยานมีงูมีแงวเท่าไรไปออกก่อนนี่หลายๆแล้ววันนี้ก็ออกมือเถงก็มัน นี่มีพ้นอีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คอยเอาอัน ยอดพักได้บักหลายๆนึงเมื่อวานไปเอิ้นว่า เห็นเฮ็ดตาบักหลายๆนึงอีแล้วพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบ่ว่าเพิ่นไปเพนแหวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสองก็สิไปเบิ่งก่อนว่าเฮ็ดตามันสิหลายซำเลิกันเพิ่นมีขี้โต๊ะค่อยได้พ่อแม่พี่น้อง ยอดพักนี่ก็เอาเดี๋ยวไปเบิ่งเฮ็ดตาอีกก่อนนะนี่มีพ้นสอนว่าแบบ สอนว่าพี่เยอะอัน ไม่อยากกินเลยเฮ็ดตาบแล้วจะกินแกงยอดพักก่อนแต่มันนี่มีพ้นแล้วเฮ็ดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสอนไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวมันเพราะว่าพี่มาพักหลายๆนึงพ่อแม่พี่น้องไปเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนมัน ยางมาหอดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คิดโตเจอ ถือ ถือไม้ค้อนแต่เรา มาไล่หนูอีละ มาดอน มันมาได้ดอนเด้อ ชิเลยให้ตามนะ
นั่ง
แต่ไหนผู้
ไปทางพุก
ป้าอีโดนจะโคตรเพลอเขาพี่น้องโคตรหนูบ่
หนูพุก
อืม มานมานเออจัดการเข้าไปไปเบิ่งแต่สอนเราไปเบิ่งเฮ็ดก่อนเฮา
เดินมาฟัง
เฮามาฮอดป่าแล้วก็มืดมืดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วาดเพิ่นในบีเอาเพิ่นน่ะ ไหลหนูอยู่กับหมาดอนนะ ชิเลยเด้ คือบีเห็น อยู่บ่ล่อเฮ็ดนะ งับไปอีกเพิ่นเนาะ ตาบ่หากินแล้วเนาะ บ่เห็นเฮ็ดเห็นหอนพี่สัก ชื่อ อันนี้บ่ หาหมดละ อืมเฮ็ดตาบเพิ่นเฮ็ดตาบขาวบ่ บ่โตพี่น้องน่ะ นี่ บักหลายนึง
พุกนะอ๋อ
พุ่นก็มี ผู้ เฮามาในป่าสิอย่ามืดพุ่นพี่น้องเอ้ย นั่นนี่อื้อหือนางพี่หาก็อ้อทั้งหมดอ่ะ อือหือนี่ หักอ้อพี่น้องเอ้ยนี่ คอยไปถือมีดมาเลย หักอ้อผาเด็มาไหม ก่อนพ่อพี่น้อง เมนจะเจอเห็ดตาบไหมนะ เห็ดตาบมันคือคือบีคือเดียวเลยพ่อพี่น้องบีคือที่มันอ้อกินนี่นะ อันนี้จะเป็นรุ่นขาวๆเนาะ งอลิ้นรอได้เนาะ เอามา เอามาป่ามันมืดเลย เขาว่าจะแกงย้อนระบบกินแล้ว
เห็ดตาบเลย
เห็ดตาบบ่
พูดหนูวะ
ยอดบบก็เต็มเต็มอยู่ วาดเปิ้นน่ะเอาหนูละเป็นเอิญค่อยมาเอาเฮ็ดดิซิ แกงเฮ็ดตาบคือเก่าพ่อแม่พี่น้องไว้มื้อนี้ เธอย้อนเอาโบบเอา จุ่มนี้ก็หลายเติบเด้ มันสามจุ่มสี่จุ่มเอาพาพอจะสอนไปเอามีดมานำนี่จุ่มนี้อีกินนี่สอนเอาหมดแล้วนะนี่จุ่มนี้ก็ มาเอาจุ่มนี้ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบบมันเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ นี่ โหล่นละ ดอกล่นละ ไอ้ตาบนี่ลุ้นแข็งแข็งเลย แข็งอะไรล่ะ ไอ้ตาบเพิ่นเป็นอะไรนี่คือพี่เคยเห็นว่ะ เห็ดตาบเพื่อเป็นแนวนี้เนาะ ตาบออกไหม มันมีหลายลุ้นดิ ดอกกอบก้อเพชรนะ เบิ่ง เบิ่ง อืม ตีนหักอีละ มันคือมักหักแท้ตีนมันเนี่ย หืม เก็บเอากระตาก่อนมัน เอาหมดแล้วกะ นี่ เสียมเอาหมดแล้วก็มาเก็บเอาก็ เสียมเอาหมดก็มาเก็บเอากระตาก็พ่อพี่น้อง มีหอมเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดเพื่อบีหอม เคยกินในบริล้อบ่เนาะ บีหอมเนี่ยพ่อพี่น้องรุ่นนี้นะ อ่ะ บลาอยู่ ตับสีหนาๆแข็งๆ ตับบ่คือเดียว ตีนมัน เอาจุ่มนั้นนี่ก็มานี่ มันนี้อยู่หกเลย มันนี่ ขุดเอา พางโง โอ้ย หมดแล้วเนาะ ถมพอดีงามทั้งหมดเลย ตัวนี้อยู่หกแห้งเลย ป่าหก ตีนมันก็เบิ่ง ย่าง ย่างอยู่ บอกวาดกับอัน หมากับบิเล่ลืมอยู่พ่อพี่น้อง พาเด็กโคตรหนุ่มมาดอนนะกะ ปาโต จุ่มนี้นะ เต็มมือสอนเลยเด้ มันมีสามจุ่มนึง หักแตบๆสิ เหลือมือละ อืม หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วไปไปซื้อกระตาไปนี่ เหลือมือแล้วพ่อพี่น้องเอามาซื้อกระตาก่อน หมดละไปออกก่อนบัดนี้ออกไปเบิ่งหมาก่อนหมาเห่าพุ่นละมีสามจุ่มหนึงเฮ็ดกะ ออกก่อนมานี่ หมาท่านละบ่เลอเพิ่นโคตรหนูมาสนนี่ตอนนี้สอนอ้อมมาตะป้ากับพ่อแม่พี่น้องอย่าเมื่อหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก่อนส่วนบ่วาดกับมันหมานะพาเดี๋ยวโคตรหนูอยู่พ่อแม่พี่น้องบ่วาดเพิ่นก็มือเอาเสมแล้วนะเพิ่นว่าอย่ามาขุดหนูแล้วส่วนสอนอย่ามือหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ท่าเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สอนว่าอย่ามือละเด็ดอันยอดผักบ่วาดเพิ่นเอิ้นเข่งๆอยู่พี่น้องเห็นเฮ็ดตาเป็นเฮ็ดตา สอนมาเบิ่งสือสามจุ่มนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ดอกนี่คือเฮ็ดที่สอนเอาพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดนี่จะเป็นดอกหนาๆขาวๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินลิ้นจะสอนสีบีล้อบอลเลอร์ดอพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสีไปลองแกงเบิ่งแกงเฮิงเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปออกก่อนยุงกินไปดิออกมากับอีดอนก็ยังสู้ทนอยู่พ่อแม่พี่น้อง จักมันโคตรพี่เลยนะ โคตรบักเลิกๆนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็เอาเสียมเมื่อเอาเสียมแล้วนะเพิ่นยังมาขุดเบิ่งนะ เพราะว่าหนูมันมากินเป็นต้นนะอยู่ข้างเป็นต้นนี่เห็นไหมนั่น ฮะ เมื่อได เออโคตรอยู่นี่เด้อเมื่อละ เมื่อปะมาก่อนพ่อแม่พี่น้องมันอยู่กับบวาดบวาดเพิ่นเมื่อเอาเสียมนะ เดี๋ยวซองกับสีเมื่อก่อนมานี่ ปลาจิกระป๋อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จิกระป๋อมพ่อแม่พี่น้อง เออหูแท้ โอ้ย สอนน้องมันหูมันโตนไปพร้อม ไปเมื่อเถงก็มานี่ สิเมื่อเถงแหละ ยุงกิน นี่ ตอนนี้สอนก็ออกมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยออกมาก็จนเยอะมืดเติบได้ทางอีพอเพิ่นก็เมื่อแล้วนะ เดี๋ยวมาฮอดส่งก็สิได้ไปหาล้างเห็ดหาล้างยอดผักแกงก้นพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมันสิค้ำเดี๋ยวบวาด มันเพิ่นสิออกมานำหลังนะ ขุดหนูอยู่กับหมานะ ล้างเห็ดก็มานี่ มาฮอดเทงแล้วก็ทอดเห็ดก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทอดเห็ดกับยอดผัก ทอดยอดทอดเห็ดเอาก่อนยังเอายอดผักอ้อมหลัง เห็ดก็ได้หลายเติบเนาะ ยอดผักติตี้นี่ ป้ามันเคยว่าจะแกงยอดผักพระเจ้าไปเห็นเห็ด เพราะว่าเพิ่นก็มาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบิได้อีดอนขี้โตะ คุด
หูเฮ
หูเฮพี่น้อง
มันเป็น
เลาะตีนเห็ดก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ดินอ่อนโพด
เลาะตีนเห็ดสิได้ล้างแกงได้
ถ้ามันเห่าโพนจะได้แต่หนูนะ
มื้อนี้ว่าสิแกงแต่ยอดผักพอได้เห็ดมาป่นก็โอเคเลย เห็ดก็พอดีงามทั้งหมด เห็ดคนละรุ่นเลยนี่เด้ เห็ดอีผัดตีนเพื่อแบบนะ
อือ
ตีนปุ้มปุ้ม ว่าสิแกงแต่ยอดผักแต่มันเห็ดผู้ได้เห็ดก็พอดีแกงที่ยอดผักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หน่อไม้มีต้มนี่คักได้
เห็ดก็มีหลายไปเลยนะนี่ แกงเฮาดีกับยอดระบบนี่โอ้ยความแซ่บ เลาะขี้ดินออกตีนมัน แล้วก็เอาไปล้าง เฮ็ดนี่ออกใหม่แล้วพ่อแม่พี่น้อง ปานนั้นเนี่ยโยโหยแน่เลย เพราะว่าสองสามมือหลังกินนี่นะ เฮ็ดคือว่ามันโหยแล้วเพิ่นก็บ่ได้ แต่มันนี่ประเห็นอีละ เฮ็ดปีนี้เอาหลายแท้หลายวาเขาจนได้หาบได้เล็ง เฮ็ดนี่จักผืนแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะตีนปุ้มๆใหญ่ๆนะอ่ะอันนี้ก็ ใหญ่เท่าไรนั่น แต่เสียดาย กันบีได้พาพันเสียดาย ดอกนี่แห่งกระติก นี่ตอนนี้โซนกับเราขี้ดินอ้อตะตีนไปที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเบิ่งในขี้ดินนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะโซนจะเอาไปล้างก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่สามจุ่มถือว่าได้หลายเติบพ่อแม่พี่น้องอันนั้นเดี๋ยวโซนยังล้างน้ำหลังนะแกงอันนี้ขึ้นแล้วก็ล้างอันนั้นแล้วก็เอาไปซื้อน้ำหลังไปเอาไปล้างก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะโซนจะอ่อนตีนมันพ่อแม่พี่น้องอันนี้ ตีนมันจะเป็นปุ้งๆง่ายๆแบบนี้นี่ แบบนี้เลยนะคูดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นะ ไปเอาไปล้างก่อนเดี๋ยวมันสิค้ำนี่ก็จะค้ำแล้วผู้ ทางประวัติเพิ่นนะลงไปดำนาพังตู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อีดอนนี้นะขี้โตะ เฮาหนูผัดบีเห็น ทอดน้ำล้างก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ล้างประมาณสองน้ำเลยขี้ดินทำนี้ล่ะ ล้างที่ถ้วยนี่ มาล้างน้ำสองหุกขี้ดินออกก่อนพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ได้ เฮ็ดสีขาวๆ ตีนปุ้มๆนี่ใหญ่ตีนกะ ฮุกมันมันสีฮัดนะ ฮัดขี้ดินได้ขี้ดินหลายก็โดน ดอกแข็งผมดอกนาเฮ็ดนี่นะ ยุ่งก็หลายครับมาก็ยุ่งหลายแห้งดีพ่อพี่น้อง แล้วแล้วน้ำที่หนึ่งพ่อพี่น้องได้ถ้วยหนึ่งพอดีนะเดี๋ยวส่วนสิมาล้างน้ำที่สองก่อนมืดได้พ่อพี่น้อง ได้ไฟได้ ล้างน้ำที่สองก็เสื้อเสื้อหม้อเลยได้ ขาวแห้งอะไรเฮ็ดกันนั่นนี่ยังไว้เฮ็ดตาบขาวพ่อพี่น้องขาวแห้ง เสื้อหม้อเลย เสื้อหม้อแล้วก็ไปปรุงเครื่องนะ ค้างขึ้น ไป เดี๋ยวสอนสิเอาไปปรุงเครื่องก็มานี่ เลยน้ำแกงก่อน แกงมาเลยน้ำท่วมเฮ็ดบาดนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอละประมาณนี้เพราะไอ้สดยังซื้อย้อนระบบอีกพ่อแม่พี่น้องไป เดี๋ยวสดสิไปตำมาคิดมาเกยเป็นโน่ปรุงเครื่องแล้วก็ค้างขึ้นแล้วก็มาล้าง มาล้างเบอร์พักมันนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปปรุงเครื่องก็มานี่ไปได้
แต่เพิ่งได้
เสื้อเกลือรอบเดียวเลยได้พ่อแม่พี่น้อง ตำมาคิดก่อนเพราะว่า มืดแห้งละ คิดใส่หลายๆเนี่ย
ตึงถึงจะได้อยู่
ยัง มาโบบอีก
เหม็นเธอก็
พอละ ตำพอดีมันบวบ
ก็พิมพ์นะปูได้เหม็นแบบนี้เลย
โน่ก็เป็นโน่เป๊ะเลย นี่ ไปเดี๋ยวไป ไปค้างขึ้นก้อนมานี่ ไปได้หยุดอะเทิงเถงแล้วยังซื้อลำหลังเลยพี่น้องข่าวแห้งลีเฮ็ดนี่นะ ยังว่าฮิตาบขาวขาวขาว ไปค้างหม้อก็มันปรุงเครื่องแล้วล่ะ บวาดเพิ่นค้างพ่อพี่น้อง ค้างขึ้นแล้วก็ดังเขาในแม่ไฟนะ เดี๋ยวจะซองก็สิไปล้างมือพักก่อนมันพอดีหม้อพดแล้วก็เอาเบอร์พักลงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยววันนี้สอนก็มาซ่อมยอดผักก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซ่อมเอาแต่ยอดอ่อนๆมา ซ่อม พอละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาประมาณนี้ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนมานี่ ล้างก่อนพ่อแม่พี่น้องอันนี้จงไว้กินมื้ออื่นนะ ไปล้างน้ำ ล้างน้ำทั้งพี่ละ
หายิ่งแก่ เขาแย่แค่ไหน
อืม ล้างน้ำเดียวก็พอแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอมันอยู่เทิงโหพุ่นละ มันอยู่เทิงเฮอพู เทิงเฮอเทิงโหมีขี้ดินแล้ว ได้บะถ้วยหนึ่งยอดผัก
หลายอ่ะ
นี่เสือประมาณถ้วยหนึ่งมันโยบกันน้อยเดียวนึง มีได้หลายได้ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งหม้อก่อนว่ามันพดหรือบ่นะ นี่ หม้อเขาก็ยังไม่ทันได้พดอยู่พดน้อยนึงพ่อแม่พี่น้อง ถ้ามันเฮ็ดสุกก่อนจะสอนยังเอาอัน เอาเบอร์พักลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะเบอร์พักมันเปื่อยไวอยู่แล้ว แกงเห็ดตับขาวขาวจั๊วะเลยเห็นบ่ อันนี้ยังว่าเห็ดตับขาว เห็ดปลวกค่ะ พ่นแห้งแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่ โก้โก้โก้ยฮ้อนอะไรเดี๋ยวสอนสิเอายอดผักเบอร์ผักลงก็ก้อย โต๊ะไฟอะไร โต๊ะแปลวไผ่นะเต็มหม้อพร้อม ไฟลุกแห้งลุกได้ใจไฟกะ น้ำมีโทมเฮ็ดบ่เนาะ ใส่ปลาร้าลงไปก่อน อุ้ย <laughs> หลายพูดอัน ใส่กระป๋องเลยได้ปะเดะอุ้ยตอนเดียวนึง อ๋อเสื้อมดเสียตอนเดียวกะ เสื้อมดต้นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปลาตัวใหญ่นะเขาพักเอา พอประเดะไปขอน้ำอีลุงมานะ อยู่ไห้สวนอะประเดะอีมี่ ถ้ามันโพดแล้วก็ป้งมานี่ ปลาพังเสียงมองพดนะทุกคน พ่นแห้งอะไรนะ ไปบัดนี้สองก็สิได้ปรุงไปกินก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า เฮ็ดกระถ้วยหนึง ยอดผักกระถ้วยหนึง พอดีน้ำพอดีต้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำกะเสื้อสีลายๆนะไว้สูตรนะ ไปเดี๋ยวบัดนี้สองก็สิปรุงไปกินก่อนบัดนี้เขาบ่ว่าเพิ่นปรุงปรุงขึ้นไปกินอยู่เถงพุ่นละพ่อแม่พี่น้อง นี่ ไปปรุงขึ้นกินเทิงเฮิรนมัน เทิงเถงนะว่าพิษ <laughs> ตัก เพราะว่าเพิ่นตัก เฮ็ดลิฟต์เฮาเป่าโบบเฮหมดพร้อมเนาะ ตักเอาในยอดระโบบนาน อืม แกงระบบละลากับบีแซ่บเลยโอ้ มันสิตกเลยนี่ ปรุงลงฮอดกะ เอาน้ำมันเอาน้ำมันสูดดีกว่า
เอาไปนะ
แล้วล่ะทุกคนมามากินข้าวนี่ ข้าวก็ฮ้อนๆอยู่พ่อแม่พี่น้อง แกงก็ฮ้อนๆอยู่นี่ แกงเห็ดตาบเสื้อยอนอโบพ่อแม่พี่น้องเห็ดตาบก็มีได้หลายนะพอดีแกง ปลาตัวนั้นเป็นดอกอยู่เลยมาเด้อข้าวแรงน้ำจะสอนพ่อแม่พี่น้องนะตีนมันก็บางไงนึง สูตรน้ำน้ำดำๆน้ำประเดะละนี่ ปลาตัว เพราะว่าซอยไม่ใช่รอบนี้นะ อืม ข้าวแรง จับกับโน่หวานหวานจับขาวนะ แซ่บ อืม เขาอยู่หน้าใช่ปะ ถ้วยหนึ่งสองคนเลย ลงเครื่องเติมไปเลย แซ่บบ่แซ่บบ่หืม
แซ่บนะกินข้าวลง
กินข้าววัดเนาะ ข้าวแรงแกงก็ฮ้อนเนาะ ไอ้โทษด้วย เริ่มหอมไหม ปลาโขมเลย